เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2566 นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พร้อมด้วยนายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ลงพื้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรนครชัยศรีท่าตำหนัก โดยมีนายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายสมเจต ประพันธ์บัณฑิต รองผู้ว่าการการแข่งชาติ นายดุลมนชัย วิวัฒน์บวรวงศ์ ผู้ช่วยผู้ว่าการการแข่งชาติ นายเอกพล เทพมณี ผู้ช่วยผู้ว่าการการแข่งชาติ นางสาววนิดา สุทธิช่วย ผู้ช่วยผู้ว่าการการแข่งชาติ และนางสิริพร โรจนสุการ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครปฐม พร้อมผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ ณ โครงการบ้านเอื้ออาทรนครชัยศรีท่าตำหนัก
วันนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เรามาตรวจเยี่ยมกันที่โครงการการเคหะที่ท่าตำหนักนะครับที่จังหวัดนครปฐมวันนี้ครับที่อยู่ข้างหลังผมนะครับมีทั้งการแสดงฝีมือศิลปหัตถกรรมทั้งหลายที่เป็นศักยภาพของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ แสดงให้เห็นครับว่าจากนี้ไปการทำงานของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นั้น เราจะต้องดึงเอาศักยภาพเหล่านี้ของพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชนนั้นออกมาเพื่อเป็นกำลังสำคัญและไม่ว่าจะเป็นในมุมมองของวิสาหกิจชุมชน เป็นการสร้างโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อสร้างความมั่นคง ให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละชุมชน นอกจากการหาที่พักอาศัยแล้ว การมีอาชีพที่มั่นคง การมีรายได้เข้ามาจุนเจือแล้วก็ดูแลตัวเองนั้นนะครับนอกจากการดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มเปราะบาง ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือเด็กเล็กนั้นนะครับก็จะเป็นภารกิจที่กระทรวงพมของเราจะเร่งทำงานนะครับแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีความมั่นคงนะครับตามชื่อของกระทรวงเราครับความมั่นคงของมนุษย์ครับ
สำหรับการลงพื้นที่โครงการบ้านเอื้ออาทรนครชัยศรีท่าตำหนัก นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบรถวีลแชร์ให้กับคนพิการ และผู้สูงอายุในโครงการจำนวน 2 คัน พร้อมเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิล ซึ่งเป็นสินค้าจากการรวมกลุ่มของผู้อยู่อาศัยในโครงการบ้านเอื้ออาทรศาลายา 1 2 และ 3 รวมถึงกังหันน้ำโซลาร์เซลล์บริเวณบ่อหน่วงน้ำและปั๊มสูบน้ำโซลาร์เซลล์เพื่อนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ทดแทนพลังงานไฟฟ้า การสาธิตการบริหารจัดการขยะภายในโครงการ ซึ่งดำเนินการโดยนิติบุคคลอาคารชุดท่าตำหนัก โดยผู้อยู่อาศัยจะจัดการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง และนำมาขายให้กับตัวแทนรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกวันพฤหัสบดีสำหรับขยะรีไซเคิลที่ผู้อยู่อาศัยนำมาบริจาคนิติบุคคล จะดำเนินการขายให้กับตัวแทน และนำรายได้มาบริหารจัดการชุมชนต่อไป